พ่อใหญ่อ้วนนอนอยู่บอกว่าฝันเห็นแต่ช้าง ฝันเห็นจริงๆ ไหมช้าง ฝันเห็นช้างห้าตัว โอ้ เจ้าก็นอนคือเนาะ เจ้า พ่อใหญ่อ้วนบอกว่ามานอนที่บ้านฝันเห็นช้างนะครับ ฝันเห็นแต่ช้าง ฝันเห็นแต่ช้าง ฝันเห็นช้างห้าตัว ฝันเห็นช้างเลขก็มันก็จะมีเก้าบ่
เลขมีเก้า
แม่งก็ออกบ้านเลขที่แกแล้ว 58 85 วะ ก็ตรงกับทะเบียนรถพอดีนี่ ฝันเห็นช้าง ฝันเห็นแต่ช้าง คนก็คือช้างนะพี่น้องเอ้ย คนก็คือช้างนะ พ่อใหญ่อ้วนบอกว่าฝันเห็นช้างนะครับ ฝันเห็นช้าง ใครชอบเลขพ่อใหญ่อ้วนนะ ฝันเห็นช้างห้าตัว บอกมานอนที่บ้านไม่เคยฝันสักทีนะครับ วันนี้แกฝันเห็นช้างห้าตัว เอา ฝันเห็นช้าง ช้างกับเก้า เก้ากับ 92 เด้อ
92 ก็ดี 95 ก็ดี
92 95
เออ
โอ้ย อย่าว่า 95 เถอะเว้ย เก้ากับ 92 เถอะ ใช่กะช้าง ซื้อ 85 เนี่ย ถ้า 8 กับ 85 85 83 ส่ำนี้แหละ